สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกๆคนน้ำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะมื้อนี้นะคะแม่เกดก็มีตัวเลขนะคะ มาแบ่งปัน FC นะคะ เป็นตัวเลขของคุณพ่อสีนั่นเองนะคะท่านผู้ชมแม่เกดบ่ได้ไปตามนะคะมีแต่พี่ดอลล่าร์นะคะ แล้วก็แม่หมูนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแม่เกดมาทำธุระนะคะ แล้วก็พี่ดอลลาร์ได้ส่งคลิปนะคะส่งตัวเลขนะคะ มาให้แม่เกดนะคะเนาะเดี๋ยวแม่เกดอะสิเอามาฝาก FC ทุกๆคนก็แล้วกันเนาะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังบ่เข้าไปรับชมตัวเลขของพ่อสีนะคะก็เข้ามารับชมช่องแม่เกดได้เนาะค่ะเนาะ งวดสุดท้ายปีของปีนะคะ ของพ่อสีเฮ้านะคะท่านผู้ชม บ่มีพลาดนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีนะคะตั้งแต่ต้นปีแล้วเพิ่งหลุดแค่2งวดแค่นั้นนะคะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะ พ่อสีเฮ้าบอกว่าต้อนรับปีใหม่นะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังช่องแม่เกดนะคะแม่เกดก็ขอ ขอบคุณนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้แม่เกดเนาะค่ะเนาะ แม่เกดก็สิได้เอาตัวเลขนะคะ มาฝาก FC ก็แล้วกันนะคะแม่เกดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ที่บ่ได้ไปตามนะคะ เพราะว่าแม่เกดได้มาทำธุระนะคะ มาทำธุระได้4-5 มื้อเนี่ยนะคะ4-5 มื้อนะคะแม่เกดก็จะได้ไปตามตัวเลขให้คือเก่านะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังตัวเลขของพ่อสีกันเลยนะคะ ว่า เลขพ่อสี ได้ตัวใดนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นบอกว่า งวดสุดท้ายของปีนะคะบ่พลาดนะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วเกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ แม่เกดก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขของ คุณพ่อกันเลยนะคะว่าคุณพ่อเพิ่นให้มาตัวใดเนาะค่ะ เพราะว่าแม่เกดได้เอา มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่มักก็ตามเนาะค่ะท่านใดที่บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยหามันนี่ เลขไหนก็ไปกันวะแต่ว่างวดมึงนี่คนขาดหลายดิเลข
ครับผ่านหลายตำหนักอยู่กับเขาหลายตำหนักอยู่คือกัน
ก็
เป็นเข่าตัวร่อง
เข้าหลายก็ออก
คันสายนี่สาย9กับสาย6นี่คือผ่านเหมือนครับคุณพ่อ
พลาดเลย
ครับแต่คันสาย8กับสาย3นี่ก็คือเขา ครับ
โอ้เลขกูอย่างคือไปกันเนาะ
ครับมันมาตัวเก่าดูนะพ่อเนาะ83เนี่ย
เลขไหนก็คือมากัน
วนไปวนมาแต่ตัวเก่า
ไม่ออก 82แล้วมาออก83เลย
ครับ
เฮ้ย ปัดโอ้จน
เฉพาะ83ปีนี่บ่แม่น4 5เทื่อหรอบ่4เทื่อแล้วเนาะพ่อเนาะ ทั้งบนทั้งล่างทั้งล่างทั้งบนอยู่นี่
เมื่อนั้นก็ไปส่งลูกที่กาฬสินธุ์ก็ดีเลยออกปุ๊บ
ครับ
เขาก็คิดดีใจเขากำลังตบมือมันบ่แม่นที่เขาบอกเขา
ครับ
โอ้ยพอเรียกมันจะออกมันออกทีเลย
ครับ
เพราะว่าพวกผู้เขาว่าโอ้ยมันก็กินเราทายยังดีไหม
ครับ
โอ้แม่โอ้ยฮะเอ้ยว่า เพราะว่า
เป็นแต่เสียดายนะพ่อ
เขาว่ามันจะออกเขามันก็บอก
นี่ปีนี้ก็คือของพ่อ ลดครบ2งวดเลยเนาะ
2 วันแล้ว
มันจะลดปีละ2งวด ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ว่ามันจะเข้าอยู่ที่เพราะว่า
ลด
มันบ่ตรงวันที่กะยาเพราะว่าเลขอ่อน
ครับ
เข้าปีใหม่ที่มันเคยคือ
ครับ
เลขวิ่งก็แต่ว่ามันจับคู่นี่แหละตัวนี้โอ้ยมันบ่มีตัวจับคู่ใส่
ครับ เรื่องของพ่อ คิดว่างวดนี่นะ ตัวเด่นนี่มันหนาที่เขาบ่พ่อ
ว่ามันจะเข้าอยู่ดิ
บ่ครับ
คิดว่าเข้า
แต่ว่าพ่อได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวที่พ่อเขียนให้ เดี๋ยวกระดาษให้พ่อเขียนให้ นี่ครับ เดี๋ยวพ่อเขียนให้
เพราะว่ามันบ่เคยพลาดมันจะกล้าพลาดตัวเลขแม่
ครับ
เลขปีใหม่มันบ่เคยพลาดดิ
ครับ
เอาโซกใส่ปีใหม่เลยเนาะค่ะ
ว่าปีไหนก็ปีนั้นแม่มันบ่เคยพลาดนะ
<laughs> ครับเดี๋ยวรอเบิ่งคุณพ่อเพิ่นได้เขียนให้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
คุณพ่อกำลังเขียนให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะแนวทางเนาะค่ะ คุณพ่อบาบ่พลาดดอกปีใหม่นี่มันเข้าคู่เที่ยวว่าซั่นว่า
อ๋อ หวาน
อ๋อฟัง
ครับ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันคุณพ่อจับคู่ป่ะครับ
ฮะ
คุณพ่อจับคู่ป่ะครับเงินเนี่ย
เดี๋ยวจับไปร่องเบิ่งมันจะเป็นยังไง
ครับเอาจับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับคุณพ่อ
มันมานสุขุสุคนเนาะบาดเนี่ย
โอ้บันเทิงแห่งานนี่
สี่ออกมา
คุณพ่อจับส่งท้ายปีเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
สามคู่
ครับเอาคุณพ่อจับให้
สามคู่เลยเนาะ
สามคู่ ครับ
วิ่ง8 9 0นะคะเด่นเก้าเนาะค่ะ
นี่คือ
ค่ะก็จับคู่ให้มี9 4 9 5แล้วก็8 5เนาะค่ะ โอ้งามอยู่นี่เนาะพี่เนาะพี่ดอลลาร์ว่าบ่
ก็ตรงกับเลขวิ่งที่ผมได้ลงไปนะครับคุณพ่อ
นะ
อืม
เพิ่นให้มา9กับ5แต่เพิ่นยังบ่ทันได้เด่นให้ตัวหนึ่งเพิ่นสิเด่นให้แค่ตัวเดียวนะครับคุณพ่อ
อ่า
แต่ละงวดเมื่อกี้เพิ่นให้3มาลักหน่วยพร้อม
อ๋อ
เข้าเต็มๆไหม
ก็อันนี้มันก็จะว่าเข้ากันครับ
อันนี้เข้ากันครับของเพิ่นให้มา9กับ5เพิ่นว่ามีโอกาสมานำกันพร้อมเพิ่นว่างวดนี้
อ๋อ
<laughs> อย่ารู้
ครับ
ตายเลย
แล้ววันนี้พ่อจับคู่ให้95เมื่อเข้ากันเลยครับผม
ยัง
อ๋อขัดบ่มาตัวรองนะพ่อเนาะ
อ่า
ครับผม คุณพ่อจับคู่ให้เรียบร้อยนะครับพี่น้อง
ตัวศูนย์นี่ก็เริ่มว่ากล้าจับให้เพราะว่าศูนย์ยามมันแลลงยาง
โอ้ค่ะ
อ๋อครับผม
อ๋อยามมันแลลงยาง
โอ้ของพ่อนี่เป็นสูตรบนอยู่แล้วเนาะ
อ่า
อันนั้นเพิ่นให้มาเป็นสูตรล่างครับคุณพ่อ
อืม สูตร
เลขวิ่งนะเพิ่นให้มาเป็นสูตรล่าง
โอ้โอ้เลขวิ่งเลข
ค่ะ นี่แหละค่ะตัวเลขของคุณพ่อสีนะคะ เลขวิ่งนะคะ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะคะ คุณพ่อเพิ่นก็ให้มานะคะ มี 8 มี 9 มี 0 นะคะ เด่นที่9นะคะท่านผู้ชม คุณพ่อเพิ่นก็จับคู่ให้นะคะ 3 คู่นะคะต้อนรับปีใหม่นะคะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคๆมันๆสุขุสุขคนนะคะท่านผู้ชม ก็มี94 95 85นะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ แคปไว้เลยนะคะท่านผู้ชม ปีสุดท้ายแล้วนะคะ ของคุณพ่อสีนะคะท่านผู้ชมหลุดมา2งวดแล้วเนาะค่ะเนาะ1ปีหลุดแค่2งวดนะคะตั้งแต่ เอาตัวเลขมาฝาก FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะแคปไปเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายนี่นะคะแม่เกดก็ขอตัวลาก่อนค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ